สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม วันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คืนนี้ดึกๆนะครับ ดึกๆนะครับ จะมีการฟาดแข้งของ นัดที่ ห้า ของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หรือ UCL หลังจากฟีฟ่าเดย์มาเนี่ย ก็จะไม่มีอะไรมาขัดขวางครับสำหรับฟุตบอลลีกทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับ เพราะว่าฟีฟ่าเดย์จะไปว่ากันอีกทีนู้น มีนาคม ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก่อนนี้ไม่มีอะไรมาขวางกั้น <laughs> สำหรับฟุตบอลลีก นะครับผมประมาณ สี่ ห้า หก เดือน คืนนี้นะครับ เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับขึ้นต่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่าสโลวานะครับจะต้อนรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลานนะครับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เวลาเดียวกันนะครับไปที่สปาร์ตาปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ทีมตาหมีจากสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับผม ตีสามนะครับตีสามอ่ายี่สิบเจ็ดนี่แหละฮะคืนนี้ครับดึกๆเลยครับ เรือใบสีฟ้านะครับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพิ่งต่อสัญญากับเป๊ปกาวิโอลาไปอีกสองปีนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าเอ้ยทำไมมันแพ้สี่นัดติดต่อกันนะครับ ก็เลยทำให้เป๊ปนี่ต่อไปเลยอีกสองปีขอวางแผนหนึ่งปีก็คือปีนี้แหละปีหน้าฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย ฉันจะทำแมนซี่ให้สี่แชมป์ห้าแชมป์อะไรก็ว่ากันไปนะสี่แชมป์ใช่ไหมฮะน่าจะสี่แชมป์มากกว่า ต้อนรับการเฟเยโนตนะครับเออไม่ไม่ใช่ว่าจะมาโดนเฟเยโนตน็อกน็อกเป็นหน้าที่ห้านะครับเป๊ปก็ ก็ไม่ว่ากันนะครับฟุตบอลลูกกลมๆมันเกิดขึ้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ นำอยู่ดีๆหนึ่งศูนย์ก็โดนไบรตันยิงสอง สอง สองลูกใน สามสี่ นาทีต่อๆกันนะครับ โอ้แมตช์นั้นสุดยอดนะครับแมตช์แมตช์ที่ไบรตันเอาชนะแมนซีได้นะครับ เออก็ทำให้ เป๊ปกาวิโอลาต่อสัญญาเลยครับสองปีต้อนรับการมาเยือนเฟเยโนตคือนัด นัดแรกของการต่อสัญญานะครับต้อนรับการต่อสัญญาอีกสองปีของเป๊ปกาวิโอลานะครับตีสามคืนนี้ครับพบเฟเยโนตนะครับ คู่ต่อไปนะครับบาร์เซโลนานะครับต้อนรับการมาเยือนแบสนะครับแหมก็ คู่นี้ก็น่าดูนะครับตีสามเช่นกันนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับอืมจะไปแหล่ไม่ไปแหล่อยู่โซนโซนเพย์ออฟอยู่ครับบาเยิร์นมิวนิกอยู่ลำดับที่สิบเจ็ดนะครับมีหกแต้ม จากสี่นัดนะครับ ก็ก็ให้อยู่ในโซนสีเหลืองนะครับบาบาเยิร์นมิวนิกนะกอมปานีแวนซองกอมปานีนะครับ ก็ต้อนรับการมาเยือนของของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงนะโหเจอของแข็งเลยงานนี้อ่า ผลงานที่บุนเดสลีกานี่ดีมากเลยครับแต่ว่ามา UCL เนี่ยห่วย อยู่ในโซนสีเหลืองก็แหม ผู้บริหารเนี่ยปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีกนะครับ ก็ มันยังไงมันสวนทางกันอยู่อะไรประมาณนี้ครับต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับมี อ่าไม่มีลุ้นครับคืนนี้ อินเตอร์มิลานนะครับต้อนรับการมาเยือนของ อาร์ บี ไลซิกนะครับอ่า แอดมินคิดว่าอินเตอร์มิลานน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับแมตช์นี้ คู่ต่อไปนะครับยังส์บอยนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตานะครับ ตีสามเช่นกันนะครับ เลเวอร์คูเซนนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์บีซาวบวกนะครับ เลเวอร์คูเซนนี่ก็สะดุดไปสะดุดมา อะไรก็ไม่รู้นะครับก็มันฟอร์มไม่เหมือนเดิมเหมือนเหมือนฤดูกาลที่แล้วแล้วก็มีข่าวว่า ซาบีอลองโซนะกุนซือเนี่ย มีข่าวกับนู่นกับนี่กับนั่นอู้จะ อะไรจะไปเร็วกว่าที่กำหนด ติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับอืม ก็ในโลกฟุตบอลก็ไม่แปลกครับก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ <laughs> อยู่ๆฤดูกาลที่แล้วเจเกนคอปนะครับทำลิเวอร์พูลอยู่ดีๆก็มานั่งไลฟ์สด กับลิเวอร์พูลแล้วก็ในช่องลิเวอร์พูลแล้วก็ก็บอกว่าเออฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้า จะไปแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่แปลกครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ของของซาบีอลองโซก็ติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆครับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับทีมปืนใหญ่สะดุดแล้วสะดุดอีกเช่นกันนะครับ ก็อาร์เซนอลเนี่ย ทำไปทำมามาอยู่ในโซนสีเหลือง โซนเพย์ออฟจนได้ครับหลังจากที่อยู่ในโซนแปดทีม ข้างบนนะครับก็ ก็รอลุ้นว่า เก็บแต้มได้ ถ้าสมมุติว่าเก็บแต้มได้เนี่ยก็ก็จะขึ้นขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็ ลูเบนอาเบริมนะครับที่ย้ายไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะฟอร์มปังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับติดตามรับชมนะครับบอลเปลี่ยนโค้ช คู่ต่อไปแล้วขึ้นต่อวันพฤหัสนะครับเที่ยงคืนนะครับเลสตาเบลเกตนะครับจากเบลเยียมต้อนรับการมาเยือนของทีมม้าขาวสตุกการ์ดจาก เยอรมันนะครับอืม นี่สตุกการ์ดเนี่ยสมัยแอดมินเป็นเด็กนะครับ กำลังอ่านหนังสือออกเนี่ยโอ้เป็นแฟนแฟนเขาเลยนะ แอดจำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับอยู่ป สี่ ป ห้านะครับกำลังเตะบอลเป็นใหม่ๆนะครับกำลังซ้อมบอลเป็นใหม่ๆชอบมากครับสตุกการ์ดอ่านสตาร์ช็อกเกอร์ของ ที่มียอโย่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอดอลอยู่ตอนนั้นอืมสตวมกราฟนะครับต้อนรับการมาเยือนของคิโลนานะครับในเวลาเดียวกันนะครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับ แอสตันวิลล่านะครับเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของยูเว่เนี่ยแอดมินเดาว่ามันหยดติ๋งติ๋งนะครับจะเชียร์แอสตันวิลล่านะครับ เอ เอส โมนาโคนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับตีสามเช่นกันนะของวันที่ยี่สิบแปดนะครับตรงกับวันพฤหัส พี เอส วี ไฮโอเฟนนะครับเวลาเดียวกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ชัคตาโดเนตนะครับอ่าตีสามเช่นกันนะครับ อ่าเรามาเจอคู่เอกแล้วครับ ลิเวอร์พูลต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดนะครับตีสามนะครับ ก็เอาตรงๆนะครับ ก็ ไม่ต้องไอ้นี่มากครับเพราะว่าลิเวอร์พูลอยู่โซนอยู่อันดับที่หนึ่งนะเขาของหัวตารางแล้วก็อยู่โซนโซนเข้ารอบอัตโนมัติก็ ไม่ไม่ต้อง อะไรมากมายครับเสมอก็พอแล้วครับเสมอก็พอแอดมินว่านะ พอตามสถิติเนี่ยเราปวดกระบาลมากเลยครับเวลาเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ เอาเสมอได้ก็เยี่ยมแล้วครับแต่ว่าชนะได้ได้ดีมากเลยนะครับ <laughs> คือคือคือพลาดในแบบนี้ ได้ครับแต่อย่าไปพลาด ในในพรีเมียร์ลีกก็แล้วกันนะครับอืมอ่ะเช็คเซลติกนะครับต้อนรับการมาเยือนคลับบรูซครับในเวลาเดียวกันนะครับและโบโลญญาต้อนรับการมาเยือนของลิวส์นะครับจากฝรั่งเศส คู่สุดท้ายนะครับไดนาโมซาเกรบต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์เสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับตีสามนะครับนะดอร์ทมุนด์ไปเยือนนะครับ เรามาดูตารางน้อยหนึ่งนะตารางน้อยหนึ่งนะครับ ว่ากันเป็นโซนนะครับโซน ลิเวอร์พูลเนี่ยสิบสองแต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงตามด้วยสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสิบแต้มเท่ากับ เอ เอส โมนาโกแบทแล้วก็อินเตอร์มิลาน ทีมที่ได้เก้าแต้มนะครับบาร์เซโลนาดอร์ทมุนด์แล้วก็แอสตันวิลล่านะทีมเหล่านี้นะเข้ารอบไปเลยนะครับถ้าสมมติว่ารักษาทรงนี้ไว้อย่างอ่าอย่างเหนียวแน่นนะครับอ่าส่วนสีเหลืองนะครับไปเพย์ออฟนะครับ ก็มีอตาลันตาแมนซิยูเว่อาร์เซนอลเลเวอร์คูเซนลิวเซลติกไดนาโมซาเกรบบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดเบนฟิก้าเอซีมิลานเฟเยนูร์ดคลับบรูซ แล้วก็แอตเลติโกมาดริดตามด้วย พี เอส วี ไฮเฟนทีมเหล่านี้ไป เพย์ออฟกันนะครับโดยการเพย์ออฟเนี่ยลำดับเก้าและยี่สิบสี่นะครับมาเพย์ออฟกัน ใครชนะสกอร์สูงสุดก็เข้ารอบสิบหกทีมไปน็อกเอาท์กันอีกทีหนึ่งนะครับจะจับคู่ คู่หัวคู่หางรองลงมาไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายได้สิบหกทีมเข้าไปน็อกเอาท์กันอีกทีส่วนลำดับที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหกนะครับตกรอบนะครับไม่มีไปเตะ ยูโรป้า เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็คือว่ากันฤดูกาลหน้าหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ไม่น่าเชื่อเลยครับมาอยู่ในโซนตกรอบนะครับโซน โซนที่ไม่ได้ไปเพย์ออฟด้วยอืม ก็ลองดูแอดเชื่อว่าแอดมินเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ย น่าจะ น่าจะขึ้นไปอยู่ในโซนสีเหลืองได้นะครับอืมตามศักยภาพแล้วแหม ก็ก็ก็เป็นไปตามนี้นะครับนี่คือนัดที่ห้านะครับอ่าก่อนนัดที่ห้านะครับว่าอย่างนั้นเถอะอ่าหลังจาก เตะนัดที่ห้าเสร็จเนี่ยแอดมินก็จะเอามาอัปเดตให้อีกนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆเช่นเดิมครับผมสวัสดีครับ